สำหรับในคลิปนี้ ผมจะหยิบยกเอาเรื่องราวของผีเปรตมาเล่าให้ฟังครับ โดยผีเปรตนั้น ตามความเชื่อแต่สมัยโบราณ คือผีที่ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความหิวโหย และความเจ็บปวดทุรนทุรายต่างๆนานา การเกิดของผีเปรตนั้น จะเป็นการเกิดขึ้นจากเวรกรรมที่ได้รับ และระยะเวลาที่จะได้หลุดพ้นนั้น ชั่วกับชั่วกาลกันเลย สำหรับผลกรรมของเปรตนั้น จะเกิดจากเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ได้ก่อกรรมทำชั่วอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การทำร้ายผู้อื่นทางกาย วาจา และใจ โดยเฉพาะกรรมหนักที่สุดนั้นก็คือ การทำร้ายผู้ที่เป็นบุพการีของตนเอง และการทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้า หรือแม้กระทั่ง การเกิดจากสัตว์นรกที่ดวงวิญญาณยังไม่บริสุทธิ์พอ ที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้ จึงต้องชดใช้เวรกรรมไปจนกว่าจะหมด โดยจะต้องไปเกิดเป็นเปรตที่มีรูปลักษณ์ที่น่ารังเกียจ มีร่างกายเน่าเหมือนซากศพ มีสิ่งปฏิกูลเน่าเสียอยู่ทั่วร่างกาย มีความหิวโหยส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา ในทางศาสนาจะกล่าวได้ว่า เปรตนั้นก็คือมนุษย์พวกหนึ่งที่เกิดขึ้นในเปติวิสัยภูมิ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่อบายภูมิ ซึ่งมีหลายประเภทมาก เปรตบางพวกก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยส่วนบุญที่มีคนอุทิศไปให้ หากไม่มีส่วนบุญอุทิศให้ ก็จะกินเลือดกินเนื้อกินหนองของตัวเองเป็นอาหาร และหากทำร้ายพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอ ทุบตี หรือแม้กระทั่งฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตนเองแล้วนั้น หากตายไปแล้ว ก็จะไปเกิดเป็นผีเปรตชดใช้กรรมอย่างทุกข์ทรมาน และเปรตนั้นจะแบ่งได้สี่ประเภทด้วยกันก็คือ ประเภทที่หนึ่ง เปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยส่วนบุญส่วนกุศล หากไม่มีส่วนบุญส่วนกุศล ก็จะกินเลือดกินหนองของตัวเองเป็นอาหาร ประเภทที่สอง เปรตที่อดอยากจากความหิวโหย แสวงหาของกินไปยังที่ต่างๆ เมื่อเจอน้ำหรืออาหาร ก็จะเอาอาหารเหล่านั้นเข้าปากไม่ได้ เพราะอาหารเหล่านั้นจะกลายเป็นหินหรือทราย ไม่สามารถกินได้ กรรมที่ทำให้เป็นเปรตประเภทนี้ เพราะเป็นคนตระหนี่เหนียว หวงแหนในทรัพย์ของตน ไม่เคยทำบุญทำทานเลย แม้ทำก็ทำด้วยความเสียดาย ประเภทที่สาม เปรตที่ถูกไฟเผาเล่าร้อนอยู่ตลอด ประเภทที่สี่ เปรตในจำพวกอสุรกาย มีร่างกายใหญ่โต แต่ไม่ค่อยมีเลือดและเนื้อ มีสีคล้ายใบไม้แห้ง ตาโปนคล้ายตาปู มีปากเท่ารูเข็มอยู่กลางศีรษะ และอีกตำนานเรื่องเปรตที่โด่งดังมากในประเทศไทยของเราก็คือ เปรตวัดสุทัศน์นั่นเอง โดยความเชื่อตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เกี่ยวกับเรื่องราวของเปรตแห่งวัดสุทัศน์ที่เล่าขานกันว่า วัดแห่งนี้มักมีเปรตปรากฏกายในเวลากลางคืนเป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ประกอบกับโรคอหิวาที่ระบาดอยู่ ทำให้มีคนล้มตายเป็นจำนวนมากในสมัยรัชกาลที่สองจนเผาศพแทบไม่ทัน จนมีคำกล่าวคล้องจองกันว่า แล้งวัดสะเกษ เปรตวัดสุทัศน์ สำหรับเรื่องราวของผีเปรตนั้น ผมก็ขอเล่าคร่าวๆพอสังเขปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับ